ต้นส่งรูปมาในกลุ่มปะเรื่องกลุ่มอาหารอะ
ใช่ ใช่เหมือนประมาณว่าเหมือนตัวเองได้มาคนเดียวงงปะเซนก็มาไปตั้งหลายร้านแล้วไง
เออ
ไม่เขาจะขิงไงว่าเขาน่ะสายกินเขาน่ะรีวิวเขาบอกว่าเซนนะเหรอแบบเฉย
แต่ว่าวันนี้เซนก็ได้มาต่อนะคะ
ๆเออ
แล้วทำไมเราไม่ให้ไม่ให้เขาต่อ
เพราะว่าวันนี้ก็อร่อยเหมือนกันเห็นปะคนอย่างเยอะ
งั้นเอาเลยไหม
เอาเลย
นะอ่ะ
เอาเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ชาว Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงช่วงเวลาของเซนแล้วนะคะ กับ Flex FJ Story ค่ะ เรามาเจอกันอีกหนึ่งรอบนะคะ วันนี้เนี่ยเซนจะมาครองตำแหน่งการกินของอร่อยนะคะ สอง อี พี ที่แล้วเซนปล่อยให้ เอฟ เจ ต้นเนี่ยไปตะลุยร้านเด็ดร้านดังนะคะ แล้วก็พี่ต้นก็ทำได้ ดีแหละก็ถือว่าดีมากๆนะคะ กินเก่งมาก แล้ววันนี้นะคะเห็นหน้าเซนแบบนี้เนี่ยแน่นอนเลยค่ะว่าเซนก็จะหอบเอาความอร่อยนะคะ ที่มาพร้อมกับประโยชน์จากผลผลิตมะเขือเทศค่ะ ที่เขาเอามา collab กับร้านเด็ดร้านดังโอ้โหจำนวนนับไม่ถ้วนเลยนะคะ มีหลายเมนูด้วยในแต่ละร้าน แล้วก็ทำออกมาเป็นเมนูที่ create สุดพิเศษแล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะคะ ในแคมเปญ Doi-Kham Fruit Collaboration Season สอง ลูกหล้า in the City ค่ะ ซึ่งแต่ละเมนูที่เราเห็นไปใน อี พี ก่อนหน้านี้เนี่ยก็การันตีได้ถึงความอร่อยเลยนะคะ พี่ต้นกับเซนเนี่ยติดใจมากๆเลย และตอนนี้เนี่ยเซนก็พามาถึงร้านแรกใน อี พี ของเซน อี พี นี้แล้วนะคะ เขาขึ้นชื่อมากเลยเรื่องของเส้นสดค่ะเซนก็ชอบเส้นสดมากๆเลยนะคะ ถูกที่ถูกคนมากๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Spaghetti Factory ค่ะ และตอนนี้นะคะเซนก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วค่ะ หลายคนเนี่ยอาจจะรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตากับร้าน Spaghetti Factory นะคะ เขาก็เป็นร้านอาหารสไตล์ฟิวชั่นค่ะ ที่ขึ้นชื่อเรื่องของพาสต้าเส้นสดนะคะ มีให้เลือกหลายรูปแบบมากๆเลย ดูจากบรรยากาศในร้านกันก่อนแล้วกันเนาะรอบๆเนี่ยก็จะมาเป็นแนวแบบเท่ๆ industrial นะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังอยู่ในโรงงานทำพาสต้าเส้นสด แล้ววันนี้เนี่ยก็ไม่รอช้านะคะ เพราะว่าเซนก็กำลังจะได้ทาน สอง เมนู เดี๋ยววันนี้จะเป็นตัวแทนชิมให้ทุกๆคนเองนะคะ นี่เลยค่ะ สปาเกตตี้ with seafood and Napoli Doi-Kham tomato sauce คือแบบเต็มจานเลยอะ่ะ คือเซนไม่รู้จะเริ่มจากอะไรดี น่าทานมากนะคะ แต่ว่ายังไม่หมดค่ะ ข้างๆก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูนะคะ นี่คือ cream sauce Reginette with Doi-Kham dry cherry tomato and smoked bacon ค่ะ เรามาเริ่มกันก่อนเลยค่ะ กับเมนูนี้นะคะ สปาเกตตี้ with seafood and Napoli Doi-Kham tomato sauce คือเขาเด็ดอยู่แล้วเรื่องของพาสต้าเส้นสดอะและอันนี้คือเป็นเส้นแบบคลาสสิกนะคะ เขาผัดกับซีฟู้ดนะคะ ครบอะอาหารทะเลมีกุ้ง มีปลาหมึก มีหอย แล้วก็โรยด้วยชีสด้วยนะคะ ซอสนาโปลีสูตรเฉพาะของทางร้าน FJ ต้นคือพลาดแล้วอะเอาจริงดีมาก ในส่วนของซอสนาโปลีเนี่ยเซนรู้มาว่าเขาใช้ซอสมะเขือเทศดอยคำสูตรปกตินะ แล้วมันก็จะคงความเข้มข้นของซอสมะเขือเทศจริง ๆ ค่ะ ได้รสชาติเปรี้ยวหวานลงตัวมากๆ แล้วพอมาคลุกกันกับพาสต้าเส้นสดอ่ะ มันดีมากเลยอ่ะ ครีมซอส Regenete with Doi-Kham Dry Cherry Tomato and Smoked Bacon มีแต่ของโปรดของเซนทั้งนั้นเลยนะคะ จานนี้เนี่ยอย่างที่เห็นเลย เขาก็จะใช้พาสต้าเส้นสดแบบ Regenete นะคะ ยึกยือยึกยือแบบนี้ทุกคนเขาทำให้จานนี้มีความ creamy แบบลงตัว เพราะว่ามาคลุกเคล้ากับซอสครีม สูตรลับเฉพาะของทางร้านนะคะ ความเค็มแล้วก็ texture ความกรุบกรอบของเบคอนรมควันชิ้นพอดีคำนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นความเค็มที่กำลังดีมากๆ นี่ มะเขือเทศเชอรี่อบแห้ง อันนี้คือของโปรดของเซนเลยนะ หลังจากที่ไปมาหลาย อี พี แล้วนะคะ อยู่จานไหนจานนั้นอร่อยหมดเลย เฮ้ยมันอร่อยมาก คือเห็นหน้าตาน้องเป็นอย่างเงี้ย น้องเด็ดกว่าที่เห็นเยอะเลยนะ มันดีมากเลยอะแล้วคือเส้นอะเขาทำมาแบบอยู่ในความสุกกำลังดีมากๆเลยอะคือความที่มันเป็นครีมซอสอะบางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องหาอะไรมาตัดใช่ปะมะเขือเทศเชอรี่อบแห้งเนี่ยแหละทีเด็ดขอมอบเพลงสองรักนะคะ ให้กับทั้งสองจาน มีหนึ่งใจให้ไปทั้งสองจานเลยค่ะ ผ่านไปแล้วกับ สอง เมนูเด็ดนะคะ จากร้านเด็ดอีกหนึ่งร้านเลย Spaghetti Factory ค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งเมนูพิเศษที่อยากให้ทุกคนมาลองนะคะ ที่ Spaghetti Factory นะคะ แล้วก็เตือนเลยว่าต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่ามีเฉพาะตอนนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้านะคะ มาทานกันได้ทุกอาทิตย์ยังไหวอะเซนว่ายังไงก็อยากให้มาลองกันนะคะ ที่ Spaghetti Factory ค่ะ แต่ยังไม่หมดนะคะ วันนี้เดี๋ยวพาไปอีกหนึ่งร้านไปดูกันว่าจะเป็นร้านอะไรค่ะ มาต่อกันเลยที่ร้านนี้นะคะ นี่เป็นร้านที่เซน love มากนะคะ เป็นหนึ่งในร้านโปรดของเซนเลยค่ะ แล้วก็เชื่อว่าคอกาแฟสาย specialty เนี่ย ก็ต้อง love ร้านนี้มาก ๆ เหมือนกันนะคะ เพราะว่านี่คือ Red Diamond ค่ะ จะเห็นว่าข้างในเนี่ยเขาจะแต่งด้วยบรรยากาศแบบ ดิบๆ เท่ๆ แล้วก็จะใช้เป็นไม้เป็นเหล็กนะคะ เป็นหลักเลยนะ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมีบาร์แบบใหญ่เลยนะ เป็นคล้ายๆกับห้องทดลองค่ะ ที่ก็จะมีบาริสต้าคอยทดลอง คอยโชว์ฝีมือ เมนูที่อร่อยเด็ด แล้ววันนี้เนี่ยเซนก็ตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่า Red Diamond เนี่ยเขา create เมนูใหม่ถึง สอง เมนูร่วมกันกับครอบครัวมะเขือเทศดอยคำค่ะ จะเป็นเมนูอะไรและจะอร่อยเด็ดขนาดไหนตามเซนไปชิมข้างในกันเลยค่ะ โอ้ย และตอนนี้นะคะเซนก็พร้อมมากแล้วค่ะ ที่จะชิมเมนูแรกนะคะ ซึ่งเป็นเมนูเด็ดของร้าน Red Diamond ค่ะ Tomato Shakerato ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเห็นพี่บาริสต้าเขา shake shake ให้ดูใช่ไหม อันนี้จะเป็นเมนูแบบใส ๆ เดี๋ยวขออนุญาตใช้หลอด เพราะว่าพี่บาริสต้าแนะนำบอกว่าเราอาจจะเพิ่มรสชาติความอร่อยให้มันแบบกลมกล่อมลงตัวด้วยนี่เลยค่ะ เป็นน้ำมะเขือเทศผสมน้ำผลไม้รวม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์จากดอยคำนะคะ เฮ้ยเอาจริงปะคือหอมมาก คือตอนแรกอะคือเซนแอบดมก่อนแล้วค่ะ หอมมาก แต่พอลองชิมดูอะมันหอมกว่านั้นอะแล้วมันหอมฟุ้งอยู่ในปากเลยอะนี่คือชาเออร์เกรนะ กลิ่นค่อนข้างที่จะชัดเจนมากว่าเป็นชาเออร์เกร infuse กับมะเขือเทศเชอร์รี่อบแห้งนะคะ ซึ่งก็นี่แหละเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเด็ดของดอยคำแล้วเขาก็ให้มาเป็นแบบนี้นะคะ มาทานคู่กันด้วย อืมมันมีความแบบเปรี้ยวอมหวานอะคือเราสามารถที่จะเติม dip นี้นะ ซึ่งเป็นน้ำมะเขือเทศผสมน้ำผลไม้รวม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ม็อกเทลเข้าไป อืม เฮ้ยเจ๋งอะมันมีกลิ่นมะเขือเทศที่ชัดขึ้นแต่ชาเออร์เกรย์ก็ยังชัดอยู่อะแล้วคือบาริสต้าน่ารักมากบอกว่าอยากได้อะไรเพิ่มบอกนะครับ <laughs> คือแบบ <laughs> กินหมดเติมได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ละเล่น มาถึงเมนูที่ สอง นะคะ เมนูแรกเนี่ยเป็นชาเออร์เกรย์ใช่ไหมแต่เรามาถึง Red Diamond ยังไงก็ต้องมีกาแฟอยู่แล้วนะคะ และเมนูนี้ค่ะเซนตื่นเต้นมากนะ เพราะว่าเห็นวิธีการทำเนี่ยก็รู้สึกว่าทีเด็ดเขาเยอะมากเลยค่ะ นี่คือเมนูชื่อว่า Bloody Number Seven นะคะ คือเซนแอบสงสัยอะว่าทำไมต้อง Number Seven ก็เลยถามพี่บาริสต้านะคะ ก็ได้ข้อมูลมาน่าสนใจมาก สาขานี้เขาเป็นคนคิดเมนูนี้นะคะ ซึ่งอยู่ที่ชั้น เจ็ดจำเอาไว้เลยนะ ชั้น เจ็ด ที่ Central World นะคะ Bloody Number Seven เนี่ยก็มีแรงบันดาลใจมาจาก Bloody Mary นะคะ เป็นเมนูม็อกเทลที่ก็จะมีแบบความชัดเจนของทาบาสโกอ่ะ มันก็จะให้ความเผ็ดร้อนนิดนึง แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะใช้ส่วนผสมหลัก ไหน ๆ ก็อยู่ใกล้มือหยิบมานิดนึง ตัวนี้เลยค่ะ นี่เหมือนเป็นแบบพระเอกของแก้วนี้เลยนะ น้ำมะเขือเทศผสมน้ำผลไม้รวม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ม็อกเทล เพราะจริง ๆ แล้วในแก้วนี้ยังมีอะไรมากกว่านั้นนะคะ เขายังมีน้ำสตรอเบอรี่ของดอยคำไซรัปเลมอน homemade ที่ร้านเนี่ยเขาคิดสูตรขึ้นมาเอง แล้วก็เพิ่มความ fresh ด้วยนี่เลยใบมิ้นท์จะมีท็อปปิ้งเป็นมะเขือเทศเชอรี่อบแห้งนะคะ ก็จะต้องมีทาบาสโกเป็นส่วนผสมด้วยทาบาสโกก็เลยลงมาอยู่ในแก้วนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเปลือกเลมอนนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกแบบหอมๆ คือดมแล้วรู้สึกหอมอะสดชื่นเลย แล้วเขาเติมโซดาไปด้วยนี่บอกสูตรหมดเลยนะ <laughs> เพราะว่าที่นี่ไม่หวงสูตรเลยนะคะ เดี๋ยวลองชิมก่อน อืมเฮ้ยอันนี้อร่อยเลย เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ดีมากสดชื่นมาก แต่ว่าสำหรับใครที่เป็นคอกาแฟแบบเซนนะคะ สาย specialty เลยเนี่ย แนะนำเลยเพิ่มช็อตกาแฟค่ะ เอสเปรสโซ่ช็อตเฮ้ยมันเปลี่ยนสีแล้วทุกคน อย่างที่เห็นน่ะ คือลักษณะของร้านเขาจะเหมือนแบบห้องทดลอง ตอนนี้เซนกำลังทดลองอยู่นะคะ เฮ้ย มันเป็นรสชาติที่ถ้าเซนไม่รู้ว่ามีอะไรใส่ลงไปบ้างอะเรียกได้ว่าเป็นแก้วที่น่าค้นหาค่ะ จะรู้สึกว่าอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะรู้สึกว่ามันมีหลายรสดี แต่ว่าอร่อยลงตัว ดี ผ่านไปแล้วกับอีก สอง เมนูเด็ดนะคะ จาก Red Diamond ที่ทำให้เซนรู้สึกแบบเกินความคาดหมายมาก ๆ เลยคือจริง ๆ แล้วเนี่ยเซนเป็นลูกค้าประจำของที่นี่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็รู้เลยว่าที่นี่เนี่ยกาแฟเขาดีเครื่องดื่มเขาเด็ดนะคะ แต่ก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่า พอเอามาผสมมา create กับเมนูน้ำมะเขือเทศจากดอยคำแล้วมันจะอร่อยเซอร์ไพรส์เซนได้มากขนาดนี้ แล้วก็เชื่อว่าต้องเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนแวะมาลองเมนูพิเศษนี้กันได้ที่ Red Diamond นะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้านะคะ รีบๆมาหน่อยนะ เพราะว่าถ้าติดใจจะได้มาได้บ่อยๆด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยตามไปชิมไปลิ้มลองความอร่อยที่มาพร้อมกับประโยชน์จากผลผลิตมะเขือเทศจากดอยคำเหมือนที่พี่ต้นกับเซนไปมาหลาย ๆ ร้านเลยนะคะ กับแคมเปญดอยคำ Fruit Collaboration Season สอง ที่มาพร้อมกับคอนเซปต์ลูกหล้า in the City นะคะ มาตามล่าร้านอร่อยนี้กันนะคะ ได้ที่ เก้า ร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ดังที่อยู่ในกรุงเทพนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยหมดเวลาแล้วนะคะ ก็เลยต้องลาทุกคนไปก่อนแต่ อี พี หน้า FJ คนไหนจะพาพวกเราไปทำอะไร ก็ต้องรอติดตามกันได้ใน Flex FJ Story นะคะ ผ่านทาง Facebook แล้วก็ YouTube Fanpage ของเรา FlexConnect ค่ะ วันนี้เซนกะว่าจะไปลองเมนูอื่นๆต่อนะคะ Red Diamond เมนูเขาเยอะค่ะ อย่าลืมตามไปหลาย ๆ ร้านเลยนะ เพราะว่าอร่อยจริงค่ะ ไปแล้วค่ะ